ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าตารางแสดงลักษณะสารและการใช้ประโยชน์ของสาร4ชนิด มันมีสาร4ชนิดก็คือน้ำมันก๊าซน้ำส้มสายชูถ่านไม้แล้วก็ซีอิ๊วขาว ถ้าเราใช้สถานะ และการใช้ประโยชน์ของสารเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันซะ ถามว่าสารกลุ่มใดอยู่ในกลุ่มเดียวกันตอบน้ำส้มสายชูกับซีอิ๊วขาวเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นของเหลวเหมือนกัน
ดูว่าน้ำส้มสายชูกับซีอิ๊วขาวเนี่ยเป็นของเหลวและใช้ทำอะไรเหมือนกันด้วยปรุงอาหารเหมือนกันตอบข้อที่4ตัวถ่านไม้เป็นสถานะอะไรลูก ของแข็งเนาะไปจับคู่กับเขาไม่ได้นะ ต่อมา จัดกลุ่มสารที่ใช้ในชีวิตประจำวันออกเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3มีตามนี้เลยสารชนิดใดจัดอยู่ในกลุ่มได้ไม่ถูกต้องเราก็ดูก่อนกลุ่มที่1มีอะไรบ้างน้ำยาล้างจานสบู่ผงซักฟอก
ก็ยาสีฟันน้ำยา
แล้วก็มีโผล่น้ำใบเตยขึ้นมาอันเนี้ยไม่เข้าพวกส่วนอันที่2มีอะไรที่ไม่เข้าพวกน้ำยาขัดพื้นอันที่3มีอะไรไม่เข้าพวกไหมไม่มีสารที่อยู่ในกลุ่มไม่เข้าพวกก็คือน้ำใบเตยแล้วก็น้ำยาขัดพื้นคำถามต่อมาอย่าเพิ่งเปลี่ยนข้อนี้กลุ่มที่1ถ้าดูการใช้ประโยชน์เขาใช้ในแง่ของอะไรคะ ทำความสะอาดกลุ่มที่2คือกลุ่มอะไรคะเครื่องปรุงคือเด็กๆต้องรู้ว่าเฮ้ยมันใช้หมวดอะไรในการแบ่งอ่ะกลุ่มที่3เป็นกลุ่มอะไรคะเครื่องดื่มต่อไปข้อที่3อ่ะ เรื่องนี้แค่เข้าใจก็ไม่ยากนะ สารอยู่2ตัวก็คือสาร A และสาร B แต่ละชนิดมีปริมาตรเท่ากันคือ500ลูกบาศก์เซนติเมตรนี่คือปริมาณของสารที่มีอยู่นะคะ เราเอาสาร A B ไปใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดรูปทรงตามรูปเลยมีความจุแตกต่างกัน3ใบคำถามข้อมูลจากข้อมูลในตารางสาร A และ B มีสถานะใดตามลำดับ
ของเหลวกับแก๊ส
ดูยังไง
ของเหลวมันเปลี่ยนไปตามภาชนะ
ของเหลวรูปร่างเปลี่ยน
แก๊สมันไปอยู่ทุกที่
แก๊สจะเปลี่ยนทั้งปริมาตรแล้วก็รูปร่างด้วยโดยที่มันเปลี่ยนเต็มภาชนะถ้าเป็นแก๊สนะคะจะเต็มภาชนะดูง่ายๆเลย ถ้าเขามีรูปให้เราดูรูปไหนที่มันเต็มภาชนะไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นภาชนะที่1ไปเป็นภาชนะที่2ไปเป็นภาชนะที่3เต็มหมดเลยแบบนี้คือแก๊ส เพราะนั้น B คือแก๊ส ให้นะอีกวิธีหนึ่งถ้าเป็นของเหลวผิวหน้ามันเป็นยังไงคะลูกดูผิวหน้า
เรียบ
เรียบอยู่ในแนวระดับเขียนไปเลยนะคะเป็นการบอกใบ้ให้ตัวเองรู้เพราะฉะนั้นก็ตอบ A เป็นของเหลวแล้วก็ B เป็นแก๊สเพราะฉะนั้นตอบ2นะคะ ข้อที่สี่ถ้าใช้หลักการเมื่อกี้นี้ บอกได้ไหมคะว่ากเนี่ยสถานะอะไร กเนี่ยเป็นของเหลวขอเป็นอะไรคะเป็นแก๊สคอของแข็งโอเคแต่เขาไม่ได้ถามเขาถามว่าจากข้อมูลถ้าสารในข้อในแต่ละข้อมีมวลและปริมาตรเท่ากัน มวลเท่าปริมาตรเท่า
มวลคืออะไร
มวลคือน้ำหนักน้ำหนักดีที่ถามปริมาตรคือความจุ สารใดที่แสดงสมบัติรูปร่างคงที่ รูปร่างคงที่คือสถานะไหน ของแข็งของแข็งค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบก้อนยางลบเท่านั้นนะไม่มีอย่างอื่นนะ ข้อที่ห้าจากตารางนะคะข้อมูลสารสามชนิดคือ A B C ตารางให้ข้อมูลอะไรมาบ้าง ข้อมูลแรกคือมวล ปริมาตรสารปริมาตรภาชนะดูง่ายๆเลย ระหว่างปริมาตรสารกับปริมาตรภาชนะบอกได้ไหมคะเราจะดูตรงนี้นะ สาร A สถานะอะไร
แก๊ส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 
ทำไมถึงบอกว่าแก๊ส มันเต็มภาชนะไหมคะ
เอ็ม
เพราะว่าเห็นอันนี้ไหมมันเท่ากันแสดงว่ามันเป็นแก๊สแล้วยกเอียงก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้ว B เป็นสถานะอะไร เพราะเห็นอะไรคะถึงบอกว่าเป็นของแข็ง
สัตว์
ถูกต้องC เป็นอะไรคะ
นี่เป็นของเหลว
รักษาระดับจำแนกสารให้ครูก็บอกได้เลยว่า A เป็นแก๊ส B เป็นของแข็งนั้นตอบได้เลยคือข้อที่หนึ่งต่อมา ข้อมูลของสารแต่งสีสี่ชนิด วิธีผลิตและตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่อนุญาตให้ใช้สารแต่งสีเป็นดังนี้สารสี่ชนิดก็คือ A B C D ผลิต A กับ B ผลิตจากสารอะไรคะวิธีผลิตจากอะไรสารเคมี C กับ D ผลิตจากใบพืชที่สกัดด้วยน้ำกับอัน D เนี่ยสกัดจากใบพืชด้วยสารเคมี ประโยชน์ใช้สอย A เอาไปทำอะไรน้ำอัดลมไอศครีมลอดช่องกินได้ไหมของกินเนาะ B จานพลาสติกกระเป๋าหนังสีทาบ้านกินได้ไหม แสดงว่าเป็นของใช้โอเคน้ำสมุนไพรขนมชั้นข้าวเหนียวของกินไหมของกินโอเค C ก็ใช้สำหรับทำของกิน D บอกเอาไปย้อมได้ทำผ้าดิบเป็นเครื่องนุ่งห่มสีย้อมผ้าใช้อย่างนี้เลยย้อมผ้านักเรียนคนใดที่นำสีไปแต่งการนำแต่งสีไปใช้ประโยชน์ได้ถูกต้องและปลอดภัย กาฟิลนำสารแต่งสีดีมาวาดบนผ้าถูกไหม ดูสิกาฟิลเขาใช้ประโยชน์ ได้ถูกต้องไหมสารแต่งสีดีเอาไปใส่กระเป๋าผ้าได้ไหม ได้นี่ไง เอาไปทำได้ ดีเนี่ยทำได้ไอ้จัสมินใส่สารบีหนึ่งหยดในส่วนผสมของวุ้นกะทิได้ไหมเอาบีไปใส่วุ้นกะทิได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันใช้กับของใช้มันไม่ใช่ใช้กับของกินโทนี่เอาสาร A และ C ไปใส่ในขนมปัง
เพราะว่า
ได้ไหมได้เพราะฉะนั้นถูกกี่ข้อคะกาฟิลและโทนี่บอกอย่างนี้ว่าการสกัดสารออกจากพืชมันมีทั้งใช้น้ำแล้วก็ใช้พวกเคมีสกัดนะคะเรามาใส่ขนมก็ได้เพราะว่ายังสีผสมอาหาร